และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เรายังอยู่ที่ท่ามกลางหุบเขาแห่งนี้ ตำบลบ้านปง อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมบ้านสไตล์ล้านนา อันสวยหรู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้เราด้วยนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันอีกแล้วค่ะ Statement Property และตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่แห่งเดิมค่ะ คือตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังหลงไหลกับธรรมชาติที่นี่เป็นอย่างมากเลยค่ะ เราถึงออกไปจากห้วงพะวงนี้ยังไม่ได้ วันนี้ค่ะทุกคนเราจะพาทุกท่านนะคะ มาชมบ้านสำหรับขายและเช่าค่ะ เป็นบ้านสไตล์ล้านนานะคะ อ่า อธิบายตอนนี้ก่อนเลย ตอนนี้นะคะนัทอยู่ถนนทางเข้าบ้านนะคะ ซึ่ง ด้านนี้นะคะเป็นถนนที่ออกไปถนนเสมิง ห่างจากถนนเสมิงเพียงแค่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นค่ะ ถ้าสมมติว่าด้านนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่รวมทั้งห้องพัก ถนนด้านนี้ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะอยู่ใกล้ๆกับ โรงเรียน International ค่ะ ก็คือ American Pacific นั่นเอง บ้านนะคะตั้งอยู่บนพื้นที่ดินหนึ่งไร่กับอีกยี่สิบสามตารางวาค่ะ มีทั้งหมดสามห้องนอนสามห้องน้ำ ตัวบ้านนะคะจะออกแบบเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะ แล้วก็ทางเข้านี่ถือว่าเลิศหรูอลังการอย่างมาก เป็นบ้านที่แบบ เอ่อคุณจะเรียกว่าเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้ หรือว่า มันอาจจะเป็นบ้านในฝันของหลายๆคนเลยก็ได้ อย่างเช่นเรานะคะ อ่ะเรามาถึงหน้าบ้านกันแล้วค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม อันนี้คือทางเข้าบ้านนะคะ ทางเข้าบ้านรายล้อมไปด้วยต้นสน ซึ่งแต่ละต้นมีความใหญ่โตอลังการมาก นั่นแสดงว่าต้นสนนี้สร้างตั้งแต่พร้อมบ้านเลยค่ะ บ้านมีอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ อาจจะฟังดูเก่านะคะ แต่คุณรอชมค่ะ ว่าบ้านด้านในไม่ได้เก่าอย่างอายุเลย เริ่มที่ประตูนะคะ ประตูหน้าบ้านนะคะ เอ่อ เป็นประตู เหล็กค่ะ สีดำ อันนี้ตอนนี้ยังใช้เป็นเมนวลนะคะ แต่ว่าถ้าท่านใดอยากที่จะติดมอเตอร์ ทำเป็นประตูรีโมท อันนั้นก็สามารถทำได้เช่นกัน เดินเข้ามาด้านในบ้านค่ะ ภายในตัว พื้นที่ของบ้านนะคะ จะแบ่งสวนออกเป็นสองฝั่ง ซึ่ง ฝั่งหนึ่งจะเป็นสวนขนาดใหญ่เลย มี เนื้อที่เรากว้างอะค่ะ กว้างอยู่ประมาณแบบเกือบยี่สิบเมตรได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะตรงด้านนี้ คนเจ้าของเก่าอะค่ะ เธอสร้างเป็นน้ำพุไว้ เพราะว่าทำตามฮวงจุ้ยอะเนาะมีมีน้ำหน้าบ้าน มีภูเขาหลังบ้านอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีเนี้ยเจ้าของเก่าอะเธอไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ตอนนี้เธออยู่ที่หัวหินนะคะ เธอก็เลยให้แม่บ้านดูแล ทีนี้แม่บ้านก็เลยบอกว่า เออ เพื่อเป็นการดูแลอย่างง่ายๆ ดูแลได้สะดวกขึ้น เธอก็เลยปิดน้ำพุค่ะ แล้วก็สร้างต้นไม้ เอ้ย ปลูกต้นไม้ <laughs> แล้วก็ปลูกต้นไม้ลงไป ซึ่งถ้าเป็นในช่วงฤดูหนาวต้นไม้ออกดอกนี่ก็จะสวยงามเป็นอย่างมาก หรือหากท่านใดซื้อบ้านหลังนี้ไป อยากจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมตรงนั้น นี่ทำได้อย่างง่ายดายมากเลยค่ะ แล้วก็สวยอย่างแน่นอน มาค่ะ พอเราเดินเข้ามาถึงในตัวบ้านนะคะ อย่างที่นะแจ้งฝั่งด้านนี้จะเป็นน้ำพุ และฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นสนามหญ้าที่มีความกว้างเช่นเดียวกัน สนามหญ้าตรงนี้นะคะ ตอนนี้คุณแม่บ้านเธอได้ปรับหน้าดินค่ะ เพื่อที่จะปลูกพืชผักสวนครัว เป็นผักปลอดสารให้กับเจ้าของบ้านได้ทานในเวลาที่ท่านจะมานะคะ ต่อมาค่ะลานจอดรถค่ะลานจอดรถนะคะ ถ้าในร่มจอดได้หนึ่งคันค่ะ แล้วก็จอดด้านนอกได้อีกหนึ่งคัน ด้านนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างของบ้านกันก่อนนะคะ อย่างที่นะแจ้งค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสองชั้น ชั้นล่างจะมีหนึ่งห้องนอน แล้วก็หนึ่งห้องน้ำ แล้วก็หนึ่งห้องอ่าสโตร์ มาค่ะ พอเราเดินขึ้นมานะคะ จะเป็นพื้นต่างระดับค่ะ เป็นบันได ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เป็นลานกว้างๆเลยค่ะ ปูด้วยกระเบื้องสีเทาอ่อนๆ แกมม่วงๆ อันนี้คือสวยเลยนะคะ ห้องด้านนี้นะคะ ห้องด้านนี้ตอนนี้ เป็นห้องสต็อกค่ะ ห้องสต็อก แต่ขนาดของห้องไม่ได้เล็กเลยนะคะ เอาจริงๆว่าถ้าสมมติว่าท่านใดไม่อยากใช้ห้องสต็อกด้านล่างนะคะ สามารถทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนให้กับคนสวนเลยก็ได้ มาค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะมีซิงค์น้ำค่ะที่ใช้ร่วมกัน อยู่ด้านล่าง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่คุณแม่บ้านใช้อยู่ แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องของคุณแม่บ้านค่ะ มีไซส์เดียวกันกับห้องสต็อกเมื่อสักครู่นะคะ การออกแบบของบ้านค่ะ จะเห็นได้ว่าเสา จะเป็นแบบทำเป็นแบบเสากลม และมีขนาดใหญ่มากเลยนะคะ นี่คือแบบใหญ่มาก ชั้นล่างนี่เปิดโล่ง เพื่อที่จะทำให้เย็นลมมันโกรกอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตอนนี้เรายืนอยู่ก็ก็มีอากาศที่แบบว่าถ่ายเทอยู่ตลอดเวลาลมเย็นเลยนะคะ ต้นไม้นานาพันธุ์ค่ะที่นี่ ปลูกได้อย่างสวยงามมีการดูแลรักษาเป็นอย่างดี มีคลองด้านหลังนะคะ อ่าเดี๋ยวเราเดินไปดูคลองกัน มาเลยค่ะ สะพานตรงนี้นะคะ ทำเชื่อมไปหาบ้านของคุณแม่บ้านค่ะเพราะว่าบางทีคุณแม่บ้านเขาไม่ได้มานอนที่นี่แต่เขามีบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ด้านหลังแต่ถ้าลูกค้า คนใหม่ที่ซื้อไปนะคะ ไม่สะดวกที่จะให้เธอเดินผ่านเราก็สามารถทำรั้วกั้นได้ค่ะอันนี้ไม่มีปัญหา คลองตัวนี้นะคะมีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปีค่ะสนามสนามหญ้าด้านหลังนี้ก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะนะคะระบบน้ำที่นี่นะคะเป็นระบบน้ำบาดาลค่ะซึ่งแท้งน้ำบาดาลจะอยู่ตรงเออ ปั๊มน้ำบาดาลจะอยู่ด้านนี้ นะคะ แล้วก็มีการเจาะใต้ดิน ตัวปั๊มอะค่ะก็จะอยู่ใต้ดินก็จะไม่ส่งเสียงรบกวนให้กับเรา แล้วก็ตัวปั๊มน้ำบาดาลตัวนี้ค่ะก็คือบ้านหลังนี้ใช้คนเดียวไม่ต้องแชร์กับใคร มาค่ะเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันนะคะ ระหว่างขึ้นชั้นสอง จะเห็นได้เลยค่ะว่าบันได ออกแบบด้วยไม้ราวจับเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างสวยงามและปราณีตค่ะ สีนะคะก็จะเป็นสีที่มีความใกล้เคียงกับฝ้าเพดาน กระเบื้อง เพื่อความสวยงามและความแมทชิ่งนะคะ พอขึ้นมาค่ะ ระเบียงตรงนี้ค่ะจะปูด้วยกระเบื้องสีน้ำตาลเข้มนะคะและระเบียงจะเป็นระเบียงยาวเลยนะคะไปรอบบ้านเลย สำหรับภายในบ้านประตูนะคะเป็นประตูไม้สักนะคะอย่างหนาเลยค่ะคุณผู้ชม มีการตกแต่ง ลูกบิดอะไรเป็นสีทองนะคะเพิ่มความหรูหราให้กับบ้าน อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบานนะคะที่เป็นขอบไม้มีมุ้งลวด มุ้งลวดนี้มีทั้งหลังเลยนะคะ พอเราเดินเข้ามาในบ้านค่ะส่วนแรกที่เราเจอนะคะเราก็จะเจอกับโซฟาโซนห้องรับแขกนั่นเองค่ะ พื้นนะคะจะเป็นพื้นไม้สักปาเก้นะคะอ่าอันนี้ก็ มี มีความมีความเงา มีความสวย อย่างที่นัทบอกค่ะบ้านหลังนี้ถึงแม้จะยี่สิบสี่ปีแล้วก็ตามแต่คุณจะสามารถเห็นได้เลยว่าพื้นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นยังไม่มีการสึกหรอหรือว่าเด้งออกมาเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนั่นคือ เจ้าของบ้านนะคะเขาเลือกใช้วัสดุที่ดีเป็นอย่างมาก โซนนี้ค่ะจะเป็นโซนของห้องรับประทานอาหารนะคะ ก็จะมีโต๊ะรับประทานอาหารเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างของที่นี่นะคะ ที่เป็นไม้อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นไม้สักทั้งนั้นเลย ทั้งเฟอร์นิเจอร์ built-in นั้นก็ด้วย พอมาในส่วนของห้องครัวค่ะ ก็จะเปลี่ยนจากพื้นปาเก้ตัวนั้นก็จะมาเป็นกระเบื้องนะคะ เพื่อการดูแลและรักษาความสะอาดที่ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่า เวลาเราทำกับข้าวมันก็จะมีคราบน้ำมันอะไรต่างๆ อันนี้ก็จะมีเตาแก๊สแล้วก็ hood ให้เรียบร้อยค่ะ นี่ built-in ต่างๆ คือไม้สักนะคะ มีความสวยงาม ซิงค์น้ำ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ก็จะเป็นลายหินอ่อนนะคะ ในโซนของห้องรับแขกนะคะ ออีกอย่างค่ะที่ต่างก็คือเอ่อเจ้าของเดิมค่ะ เธอใช้หลังคาที่มีความใสเพื่อที่เราจะได้รับแสงสว่างจากภายนอกเข้ามาด้วย อันนี้คืออีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้บ้านไม่ต้องใช้ไฟเยอะ ไม่ต้องใช้ไฟที่แบบ ดวงใหญ่ๆทำให้เปลืองทรัพยากรนะคะ เนี่ยอย่างตอนกลางวันอย่างเงี้ยเราอยู่บ้านเราก็เนี่ยค่ะเปิดไม่กี่ดวงนะคะแล้วก็เปิด ประตูระเบียง เปิดหน้าต่างข้างนี้ลมก็โกรกก็ใช้แค่พัดลมสองตัวโดยที่ไม่ต้องติดแอร์อันนี้ก็ ดีงามเลยค่ะ นี่ค่ะอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่นำเสนอซึ่ง อันนี้ จะขายไปพร้อมกับบ้านด้วยนะคะ กรอบรูปตัวนี้นะคะมีอายุ ราวๆยี่สิบปีค่ะเจ้าของบ้านนะคะเธอซื้อไว้ตั้งนานและและเกือบเกือบยี่สิบปีที่แล้วอ่ะเธอซื้อไปในราคาเกือบเกือบ เจ็ดหมื่น บาท ซึ่งณตอนนี้โอ้นับว่าหลายแสนนะคะ แล้วตัวเนี้ยอันเนี้ยคือไม้สักนะคะ จะมีความเงา มีความสวยงาม อ้อคุณผู้ชมขา เอ่อคุณผู้ชมพอจะเคยได้ยินไหมคะว่าความแตกต่างของพื้น พื้นไม้กับพื้นกระเบื้อง ถ้าสมมติว่า ให้คุณเลือกคุณชอบแบบไหนมากกว่ากัน แต่ที่นัทได้ยินมาค่ะจากอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ เธอบอกว่า พื้นไม้จะดีกว่าพื้นกระเบื้องตรงที่ว่า จะจะเป็นการ ดูแลสุขภาพเราคือ เส้นทุกเส้นของเราอะค่ะเส้นประสาทเส้นอะไรต่างๆอะมันจะไปอยู่ที่ฝ่าเท้าเราใช่ไหมคะทีเนี้ยถ้าเราอะสัมผัสพื้นกระเบื้องที่มีความเย็นอยู่ตลอดเวลา อันนั้นอะมันก็จะทำให้เราอะป่วยง่าย แต่พื้นไม้เนี่ยค่ะเขาก็จะคีปอุณหภูมิของเขาอยู่ประมาณนี้ต่อให้มันอากาศเย็นมากๆพื้นไม้มันก็ไม่ได้แบบว่าพอเราเหยียบเข้าไปแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เราเย็นจนสะดุ้งเหมือนพื้นกระเบื้อง อันนี้ก็จะทำให้เราแบบ สุขภาพ การไหลเวียนของร่างกาย ไหลลื่นแล้วก็เป็นสมดุลมากขึ้น เห็นไหมคะว่าชาวสวิตเซอร์แลนด์เขาก็เน้นที่จะใช้ไม้ทำพื้นมากกว่ากระเบื้อง เพราะว่าที่บ้านเขาอะหนาว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันค่ะ ชั้นบนนี้นะคะ มีห้องนอน สองห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำก็จะอยู่ในห้องนอนของแต่ละห้องเลยนะคะ ห้องนอนก็จะมีเป็นออกแบบเป็น built-in นะคะ ไม้สักเช่นเดียวกันค่ะ ห้องนี้จะมองเห็นวิวหน้าบ้านเลยค่ะ โอ้ลมเย็น ลมเย็นดีจริงๆ นี่ค่ะ ก็จะเห็นวิวหน้าบ้าน ชั้นต่างๆ ใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็สูงมากด้วย จากที่นัดเองนัดก็สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด แล้ว นัดก็ยังต้องเขย่งเลยค่ะ <laughs> โอเค แล้วก็มีแอร์หนึ่งตัวค่ะ แอร์เนี้ยเอา คือเจ้าของเป็นฝรั่ง เจ้าของเลยเธอก็เลยติดไว้ เพื่อเธอก็แบบว่าเกรงว่า เออ เผื่อวันหนึ่งมันร้อนมาก แต่เอาจริงๆอ่ะ เขตนี้ area นี้ ไม่ได้ร้อนอย่างที่เราคิด ไม่สู้ในเมืองเชียงใหม่แน่นอน ความร้อนแพ้เชียงใหม่แน่นอนค่ะ เตียงก็ยังเป็น built-in นะคะ เป็นไม้สักเช่นเดียวกัน หัวเตียงข้างๆนะคะ ก็เป็น built-in เช่นเดียวกันค่ะ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำห้องนี้นะคะ จะมีอ่างอาบน้ำอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็กระจกซิงค์น้ำเป็น built-in ค่ะ ตัวผนังนะคะจะเป็นกระเบื้องค่ะ กระเบื้องพิมพ์ลายสวยงาม ประตูของทุกห้องในบ้านนะคะ จะเป็นประตูไม้สักนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ซึ่งหนึ่งห้องนอนด้านนี้นะคะ จะมองเห็นเป็นสวนด้านหลังบ้านค่ะ ก็จะเป็นคลองด้านหลังบ้าน เตียงเหมือนกันเลยค่ะ เป็นเตียง built-in ไม้สัก มีทั้งตัวหัวเตียงขอบที่ที่ใช้ตกแต่งอะค่ะ ก็เป็น built-in ห้องน้ำห้องนี้นะคะ จะไม่มีอ่างอาบน้ำ แต่ว่าจะมีเป็น rain shower แล้วก็แบ่งโซนเปียกแห้ง เคาน์เตอร์ของตัวซิงค์น้ำก็ใช้เป็น built-in เหมือนกันค่ะและในส่วนของตรงนี้นะคะ ที่นัดยืนอยู่ณตอนนี้ก็คือระเบียงค่ะ ระเบียงที่เราสามารถนั่งชิลนั่งเล่นนั่งจิบกาแฟได้และมองเห็นดอยปุยค่ะ ภูเขาลูกนั้นคือดอยปุยนะคะ ส่วนหลังบ้านก็จะมีอีกเขาอีกลูกหนึ่งที่เรามองเห็นวิวเช่นเดียวกัน สวยงามค่ะ ภูเขาคืออยู่แค่เอื้อมเลย บ้านหลังนี้ทำให้นัทรู้สึกถึงกลิ่นอายความเป็นล้านนาจริงๆ เป็นบ้านที่มีอายุที่นานพอสมควร แต่พอเราเข้ามาแล้วเราไม่ได้มีความรู้สึกว่าบ้านเนี่ยดูเชยหรือว่าดูเก่าอย่างอายุของเขาเลย ด้วยความที่เจ้าของค่ะ เธอใช้วัสดุและอุปกรณ์ต่างๆอย่างมีคุณภาพ และการออกแบบของเธอนะคะ เป็นออกแบบในสไตล์ที่ใช้ได้จริงทุกจุด มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแต่ละมุมของบ้านไม่ได้ดูน่าเบื่อเลยแม้แต่นิดเดียว และ หากใครนะคะ อยากที่จะนัดชมบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้สำหรับขายและเช่าค่ะ ราคาขายตอนนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ สิบสี่ ล้านบาทค่ะ ค่าโอน ต่างๆนะคะ ค่าใช้จ่ายในวันโอนคือคนละครึ่งนะคะ หากใครอยากจะ ดูบ้านนัดดูบ้านของจริงนะคะ สามารถติดต่อเรามาได้ค่ะ Statement Property โทรมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ค่ะ สี่ สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ ไลน์ ค่ะ ไลน์ Statement นะคะ ไม่ต้องมีแอดนะคะ Statement S T A Y M E N T S ตามนั้นเลยนะคะ และถ้าหากใครนะคะ ไม่สะดวกที่จะโทร สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook ของเราก็ได้นะคะ Statement ค่ะ และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท statement ดอท คอม เรายินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ แต่หากใครที่ฟังนัดไม่ทันนะคะ คุณสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ และก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้ อยากจะบอกทุกๆคนว่า อย่าลืมติดตาม special คลิปวิดีโอของเรานะคะ เรามีแขกพิเศษซึ่งเป็นถึงซุปเปอร์สตาร์จากอเมริกาเลยนะคะทุกคน อย่าลืมติดต่อติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอหน้าของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ